วันนี้คุยเรื่องจำนำรถยนต์ ผลได้ผลเสียเป็นอย่างไรจะติดคุกหรือเปล่าตามให้จบ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ผมทนายความรณรงค์แก้วเพชรนะครับ
อยู่กับผู้ช่วยธนพลครับผม
วันนี้นะครับคุณผู้ชมได้พบกับรายการทนายคู่ใจออกอากาศทางช่องทีวีดาวเทียมและก็ทาง YouTube ครับ
รับชมย้อนหลังที่ YouTube นะครับพิมพ์ youtube.com พิมพ์คำว่าทนายคู่ใจนะฮะติดตามข้อมูลข่าวสารของเราได้นะครับ facebook.com นะครับพิมพ์คำว่าทนายคู่ใจเช่นเดียวกันนะฮะโหลดแอปพลิเคชันทนายคู่ใจนะปรึกษาคดีฟรีค้นหาทนายคู่ใจได้นะฮะฟรีนะ iOS แล้วก็ Android นะ iPhone iPad Samsung Galaxy Tablet ต่างๆ สามารถเล่นได้นะครับผมโทรปรึกษาคดีฟรีนะฮะ092 453 3393 นะฮะสนใจสินค้าสนับสนุนรายการเราได้นะครับผม 092 420 2599 ครับผม
เมื่อวานค้างไว้ฝอยเยอะไปหน่อยนะฮะอ๋อลืมบอกไปถ้าจะโทรปรึกษากฎหมายโทรได้ตลอดไม่ต้องรอรายการ on air นะฮะ
โทรได้ก็อย่าดึกไปแล้วก็อย่าเช้าไป
อย่าดึกไปอย่าเช้าไปนะฮะ
แค่นี้จบ
แค่นี้จบ
มาเรามาพูดถึงการจำนำรถยนต์เมื่อวานเราค้างไว้นะ
เอาละ รถหลุดจำนำเอามาขายในเพจ
รถหลุดจำนำ โอ้โหมาเปิดขายกันโจ่งแจ้งโจ่งครึ่มสุดๆล้านหนึ่งขาย
ล้านหนึ่งขาย 200,000
200,000 เป็นยังไงติดตาม ผู้สนับสนุนรายการของเราได้ก่อนนะครับ ครับวันนี้รายการทนายคู่ใจนะครับมีสิ่งที่น่าสนใจมาเสนอให้ท่านผู้ชมครับเป็นผลิตภัณฑ์น้ำมันตับปลาผสมวิตามินดีนำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับโดยน้ำมันตับปลานั้นมีสาร DHA เป็นกรดไขมันที่เป็นส่วนประกอบสำคัญของสมองและดวงตาที่ร่างกายไม่สามารถผลิตเองได้ครับต้องบริโภคเพิ่มเข้าไปนะฮะโดย DHA นี้นะครับช่วยเสริมสร้างพัฒนาการทางสมองทำให้เซลล์ประสาทที่เกี่ยวข้องกับความจำมีขนาดใหญ่ขึ้นเพิ่มการเรียนรู้และการจดจำได้ดีขึ้นและยังป้องกันและรักษาอาการปวดศีรษะของโรคไมเกรนได้ ช่วยประสาทตาแข็งแรงขึ้นอีกด้วยทำให้โอกาสเป็นโรคตาต้อกระจกน้อยลงโดยการผสมวิตามินดีนั้นนะครับทำให้ร่างกายดูดซึมได้ดีขึ้นเพิ่มระดับภูมิคุ้มกันและมีส่วนช่วยให้กระดูกแข็งแรงมากขึ้นนะครับผม โดยราคานะครับน่าสนใจมากเลยนะฮะอยู่ที่1ขวดแถม1ขวดราคา 1,500 บาทนะครับ2ขวดแถม2ขวด ราคา 3,000 บาทนะครับผมตลอดจน5ขวดแถม5ขวดฟรีนะครับผมราคา 7,500 บาทนะฟรีโปสเตอร์รายการทนายคู่ใจนะครับและทุกท่านที่สนับสนุนรายการทนายคู่ใจนะครับลุ้นรับบัตรรับประทานอาหารและปรึกษาคดีฟรีกับทนายคู่ใจนะติดต่อ 092 420 2599 ครับผม กลับมาพบกับรายการทนายคู่ใจนะฮะเมื่อกี้ค้างไว้นะเรื่องรถหลุดจำนำ
สนใจไหม
ส่วนมาก
ถ้าคุณเนี่ยคุณ
รถล้านหนึ่งแม่งขาย 200,000
เฮ้ย บางเพจขายไม่ถึงแสน
รอ อะไรหน้ามันจะเย้ายวนอะไรขนาดคน
แล้วก็แปะไว้ ปุ๊บปั๊บปุ๊บถูกกฎหมายนะตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้
ผมเห็นไม่เกินสัก 2-3 วันแม่งจบแล้วปิดแล้วคำนี้ปิดแล้วปิดปิดปิดฮะ
ขายเร็วมาก บอกญาติพี่น้องนะห้ามซื้อรถหลุดจำนำเด็ดขาด
ห้ามซื้อ
ห้ามซื้อเด็ดขาดอย่าเห็นแก่ของถูกอย่างแรกเลย มาโต้นทีละประเด็นดีกว่ามันบอกต่อพรบได้
ต่อพรบได้
ผมไปเช็คมาแล้ว
ต่อได้จริงเหรอ
ต่อได้จริงๆแต่
อ้าวมีแต่ทำไมเนี่ยคุณ
เมื่อไหร่ที่เจ้าของรถหรือทางไฟแนนซ์หรือผู้ใช้รถไปแจ้งอายัดกับขนส่ง
จบ
จบต่อไม่ได้แล้ว
ต่อไม่ได้แล้วกลายเป็นรถเถื่อน
เถื่อน อ่ะทีละประเด็นนะ
ครับ
อ่ะประเด็นต่อมาบอกว่า คุณสามารถเอาไปขับได้โดยอย่างปลอดภัยไม่มีการแจ้งจับ
ปลอดภัย รอ
ประกันทำได้หมด
ทำได้จริงเหรอ
ถ้าไฟแนนซ์กับเจ้าของรถไม่แจ้งความดำเนินคดี
อ๋อ อืม
กับคนที่เอารถที่รับจำนำรถ
อืม
ถ้าคนรับจำนำรถถูกดำเนินคดีข้อหา
ยักยอกทรัพย์
ร่วมกันยักยอกทรัพย์หรือร่วมกันฉ้อโกง
ครับ
คุณที่ซื้อรถไป ก็จะโดน
โดนอะไรคุณ
รับของโจรไง
รับของโจร
มันจะไปปลอดภัยได้ไงล่ะ
รอ
ในเมื่อคนซื้อคุณคิดดูนะไฟแนนซ์เป็นเจ้าของรถแล้วพอมันโดนอย่างนี้มันก็ไม่สามารถเอารถกลับคืนมาได้
อื
แล้วพอไฟแนนซ์ไปดำเนินคดีกับคนที่เอามาจำนำรถ
ม ครับ
ไอตอนแรกๆที่เราพูดกันมาถ้าตามกันอยู่นะ
อืม
ถ้าสนใจไปดูย้อนหลังใน YouTube นะครับ
อืม
เพราะมันยาวมากเลย
อืม
ไม่สามารถพูดในเวลาไม่กี่นาทีแล้วเข้าใจได้
อืมฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ไปซื้อรถพวกนี้มาเนี่ยเตรียมภาวนาไว้เลยว่าถ้าดวงไม่ดีติดคุกแน่
อืม
ฐานรับของโจร
คือกระบวนการมีครับท่านผู้ชมครับคือถ้าเราซื้อมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยมาคือมันต่อได้จริงนะมันทำได้จริงต่อทะเบียนต่อประกันต่อได้นะแต่ในเมื่อถ้าเจ้าของรถก็คือตัวไฟแนนซ์พร้อมกับผู้ครอบครอ้ง
ไฟแนนซ์หรือผู ครอบครอง
ก็คือคนที่เช่าซื้อต่อไฟแนนซ์เกิดไปแจ้งความเกิดทำอะไรขึ้นมาเนี่ยซึ่งเขาทำอยู่แล้วแหละเขาไม่ปล่อยให้รถหรือให้เงินเขาสูญไปหรอกคุณก็จะโดนฐานรับซื้อของโจร
แล้วก็ต่อพรบไม่ได้
ต่อพรบไม่ได้
คือมันจะไล่มาเลยไล่มาตั้งแต่แรกคือตอนแรกเลยไฟแนนซ์ถ้าไฟแนนซ์ดำเนินคดีฐานยักยอกทรัพย์กับผู้เช่าซื้อรถ
รถ ครับ
แล้วผู้เช่าซื้อรถเอาไปจำนำไว้ไฟแนนซ์ก็จะมาดำเนินคดีฐานรับของโจรกับผู้จำนำรถ
ครับ
ผู้จำนำรถเอามาขายต่อคุณคุณก็จะโดนดำเนินคดีฐาน รับของโจร
รับซื้อรับของโจรแล้วคุณเอาไปขายต่ออีกอันนั้นก็โดนก็อีก
เหมือนกัน ไอคนรับต่อก็จะโดนรับของโจรอีกก็จะโดนรับของโจรเป็นทอดๆทอดๆไป
อ๋อ
เพราะว่า
เพราะว่า
คุณรู้อยู่แล้วว่าเป็นรถที่ไม่ถูกกฎหมายเนื่องจากมันขายถูกกว่าราคาท้องตลาดมาก
ก็เขาเขียนในเพจแต่ว่ามันทำได้ว่ามันนั่นอย่างนี้
ถ้าไม่เขียนแบบนี้แล้ว
อ้าว
มันจะขายได้ไหม
ใช่ เนาะ
ถ้าไม่เอาทนายคู่ใจมาแปะข้างล่างมันจะขายได้ไหม
เหรอเอานี่คือเราทำให้เขาขายดีขึ้นเหรอ
ก็นั่นแหละ
อ๋อครับมาสนับสนุนรายการทนายคู่ใจดีกว่านะครับ 0924202599 ครับ ต่อเลยครับว่า
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ยังไงคุณน่ะห้ามซื้อนะ
อย่าเห็นแก่ของถูกแต่ถ้าคุณเป็นนักเสี่ยงโชค
ฮะ นักเสี่ยงโชค
ถ้าคุณดวงดี
อื
ก็ได้ใช้ไปก็ภาวนาไว้อย่าไปโดนด่านตรวจอย่าไปโดนตรงนั้นตรงนี้แล้วกัน
ม อื
โดนขึ้นมาเมื่อไหร่ก็
มถ้าอยู่ในสวนในป่านะซื้อบ้านมีภูเขาสามลูกอยู่แล้วเอาปอร์เช่ไปขับในนั้นโอเค
ขับไปละกันในสวนในป่าขับออกมาถนนหลวงเมื่อไหร่โดน
เออ ขับไป อย่าให้เจอ
เพราะว่าพอคุณตอบพรบไม่ได้อะตำรวจมันโบกอยู่แล้ว
อืม อืม อืมใช่ พวกท่านตำรวจแบบเขาก็จะมีแบบเขาเรียกจิตวิญญาณรู้ปุ๊บเฮ้ยคันนี้ไม่ต่อเว้ยจับโบกเลย
ก็มี ตำร วจจิตสัมผัส <laughs> จิตสัมผัสมากอะ
<laughs> ครับ
เห็นด้วยหางตาแล้วปุ๊บ
แวบเดียวเท่านั้นแหละ
แวบเดียวอะ
อื
แต่ถ้าเกิดบางคนเขาเก่าเป็นเกมหน่อย
ม อืมอืมฮะอะไรคุณอ๋อนี่คือการโบกไงอย่างงี้อันนี้โบกรุ่นใหม่เป็นอย่างนี้เหรอ
เดี๋ยวนี้เขาโบกกันอย่างนี้แล้ว
คืออะไร อ๋อ
แล้วก็เอามือเข้าไปใน
ฮะ
รถ
รอ
คว้า
อันนี้ขอบัตรประจำตัวหน่อยใบขับขี่ใช่ไหมล่ะ
ไม่เอาใบขับขี่ด้วยขอคว้าออกมาแล้วก็เหน็บใส่กระเป๋า
เออ รอ
เอ้ยไม่กางเกงเอ้ยเข็มขัด
อ๋อ รอ
รุ่นใหม่
ผมยัง157ชัดๆเลยเนี่ยเดี๋ยวมาแจ้งความเนี่ย
เอามาสัก1,000แล้วก็ขับไปต่อได้
อ๋อ
ถ้าคิดว่าคุณผู้ชมทำแล้วมีความสุขก็ทำไป
อืมรถเถื่อนอ่ะขับไป
รถเถื่อนอ่ะ
อืม
โหบางคนเจอหนักกว่านี้อีก
อืม
รถโดนปปส.อายัด
ฮะ อะไรปปสคุณ
โดนปปส.อายัด
ปปสคืออะไรเนี่ยให้ผู้ชมเข้าใจด้วยสิ
กองป้องกันและปราบปรามยาเสพติด
ยาเสพติดแห่งชาติ ก็คือไอ้เจ้าของรถเนี่ยไปทำอะไรเกี่ยวกับยาใช่ไหมแล้วโดน
ที่ตอนนี้ที่สรสย้ายไปตรงนั้นน่ะ
รอ รอ คุณอย่าการเมืองมากเกินไปเร็วคุณ อืม
ทีเนี้ยมันก็งานเข้าไงปปส.
อืม
ไปอายัดการต่อพรบไว้
อ๋ออายัดไว้หมดเลยแล้วคุณลองไปต่อมาปุ๊บมาแล้ว
มันก็ อายัด คือไม่ปีแรกเนี่ยไปซื้อมาเนี่ยต่อได้
อ๋อ ต่อได้เรียบร้อย
ปีที่สองไอ้คือเคสนี้โคตรซวยอ่ะ
อืม อืม
คือนอกจากโดนอายัดไม่เท่าไหร่แม่งดันเป็นปปส.เนี่ย
อืม ดีไม่ดีอาจจะโดนขบวนการค้ายาไหมเนี่ย
อาจจะโดน
อาจจะโดนนะเขาจะยัดอยู่แล้วพวกนี้ข้อหาพวกนี้
คุณคือรถมันเป็นรถของกลาง
รถของกลางคุณ
คือไอ้คนเอามามันก็รู้อยู่แล้วว่ารถมันจะหลุดเพราะงั้นมันก็เลยเอาไปจำนำแล้วได้เท่าไหร่มันก็ไม่สนใจแต่คุณไปซื้อมาต่อ
อืม อืม อ๋อ อ๋อ
ก็โดนไปสิครับ
อ
รถขอืงกลาง
ม ใช่
สัญญาซื้อขายมีนะไอ้สัญญาจำนำรถมีนะ
อืม อืม
ต่อพรบปีแรกพาไปต่อให้ด้วยต่อได้นะ
ได้โอ้ยพาไปต่อได้ต่างหาก
ต่อได้นะ
โอ้โหอะไรมันจะบริการดีขนาดนี้เนี่ย
ปีต่อมาโดนอายัดน่ะ
อืม
โดนเลยคราวนี้
งานเข้าเลย
แน่นอนอยู่แล้ว
ย้ำท่านผู้ชมอีกทีนะว่าห้ามซื้อรถหลุดจำนำไม่ว่าจะกรณีใดๆทั้งสิ้นนะ ไม่ว่าจะกรณีใดทั้งสิ้นเลยคืออาจจะโดนเรื่องของการรับของโจรนะดีไม่ดีอาจจะไม่ได้อะไรเลย แถมเงินแต่สมมติซื้อมาเนี่ยแสนสองแสนสามแสนก็จริงพอเสียไปนี่เสียมากกว่านั้นเยอะนะแถมเป็นประวัติอาชญากรนะพวกเนี้ย สมมติในกรณีของปปสนี่โดนประวัติแน่นอนอยู่แล้วนะ
ก็ผมไม่รู้ก็ถึงได้ถามไงว่าชอบเสี่ยงดวงไหมเวลาโทรมาปรึกษาผมว่าซื้อรถ
ไม่รอดหรอก คุณก็อย่าไปแนะนำคู่ความเขาอย่างนั้นสิอย่าแนะนำท่านผู้ชมอย่างนี้ว่า
หลุดจำนำดีไหม ผมถามเลยคุณชอบเสี่ยงดวงไหม
อย่าเสี่ยงดวงสิคนเราเนี่ยจะไปเสี่ยงดวงอะไร
เต็มที่แค่เข้าคุกเอง
เข้าคุก
อ้าว
กี่ปีคุณ
ก็เนี่ยตามข้างล่างเลยเนี่ยรับของโจรเนี่ย
รอ ก็อาจจะมีพวกเฉาก๊วยอะไรอย่างนี้มีโอเลี้ยงมีกะเพราไข่ดาว
โอเลี้ยงถุงละ 200นะ
ฮะโอ้โหแม่งแพง กินข้างนอกดีกว่า ส่วนเทปหน้าคุณว่าจะมีอะไรเพิ่ม
ยังไม่จบเลยเนี่ย
ยังไม่จบเรื่องอะไรเกิดในท่านผู้ชมนิดนึงเพราะเวลาไม่ทันแล้ว
ถ้าเอารถ จำนำมาเนี่ยไม่ต่อพรบก็ได้วะ เห็นเขาบอกว่าถ้ายึดถือรถไว้5 ปีเนี่ย
นะ
ได้รถเป็นกรรมสิทธิ์เลย
ครอบครองปริปักษ์ปรปักษ์
ครอบครองปฏิปักษ์รถยนต์
มีด้วยเหรอ
มีหรือเปล่าติดตามเทปหน้า
ติดตามเทปหน้านะขอบคุณที่ติดตามรายการทนายคู่ใจนะพบรายการทนายคู่ใจได้ใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ